ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ สิบสอง หลี่เฉิงเฟิง ภายในบ้านที่สร้างหยาบๆอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านไปหุ่นยุนเฟยนั่งขัดสมาธิบนเตียงฟื้นฟูพลังวิญญาณที่ใช้ในการต่อสู้เมื่อครู่ขณะเดียวกันก็ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องจัดการซากศพของพวกโจรมันมอบให้ชาวบ้านไปจัดการแล้วชาวบ้านหลายคนรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บสาหัสแต่โชคดีที่ไม่มีใครถูกฆ่าตาย ยามที่ชายหนุ่มชื่อเสี่ยวเฟิงรู้สึกตัวก็เห็นซากศพเกลื่อนกลาดรอบกาย หลังจากทราบว่าทั้งหมดล้วนถูกมันฆ่าตายก็อาเจียนไม่หยุดอยู่ชั่วน้ำเดือดแม้แต่ไปหยุนเฟยเมื่อเห็นซากศพที่ถูกมันกระหน่ำฟันจนเลอะเลือนยังลอบสยดสยองในใจ แต่ชายหนุ่มไม่ได้สำนึกเสียใจที่ลงมือฆ่าพวกโจรไปแม้แต่น้อย หลังจากอาเจียนออกมามันยังคงมองซากศพเหล่านั้นอย่างเฉยเมยไปหยุนเฟยจึงได้ทราบว่ามันเกลียดชังพวกโจรอย่างลึกล้ำสุดจะอย่างได้ ชายหนุ่มนั้นนามหลี่เฉิงเฟิงเดิมทีมันอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆใกล้ภูไม้ดำแต่ภายหลังถูกพวกโจรบุกเข้าปล้นชิง ฆ่าคนวางเพลิงมันถูกพวกโจรชั่วช้าจับแขวนเอาไว้และทำได้เพียงเบิ่งตาดูครอบครัวถูกฆ่าทีละคนน้องสาวมันถูกย่ำยีจนตายพวกโจรกลับไม่ฆ่ามันแต่ปล่อยให้มีชีวิตอย่างทนทุกข์ทรมาน ครึ่งปีก่อนมันเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากพบรักกับหลิงเอ๋อจึงค่อยๆหลุดพ้นจากเงาของความปวดร้าวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ดูเหมือนจะกระตุ้นความปวดร้าวของมันกำเริบขึ้นจนจมลึกสู่สภาพคลุ้มคลั่งด้วยความเกลียดชังถึงกับฆ่าพวกโจรที่ไปหยุนเฟยสยบไว้จนหมดสิ้น หลังจากทราบเรื่องราวเหล่านี้จากชาวบ้านไปหยุนเฟยก็สะเทือนใจไม่น้อยเช่นกัน ไม่แปลกที่แม้ยามนั้นชาวบ้านจะหวาดกลัวมันแต่ภายหลังก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาต่อต้านอันใดต่อมัน พวกโจรชั่วเหล่านี้ล้วนไม่มีค่าพอให้เวทนาคนเช่นพวกมันไม่แยแสว่าฆ่าคนไปเท่าใดกี่ครอบครัวอันอบอุ่นที่ถูกทำลายในเงื้อมือพวกมัน เสียงเคาะประตูพลันดังขึ้นขัดจังหวะไปหยุนเฟยมันจึงเงยหน้าขึ้นกล่าว เข้ามา หลังจากมองเห็นผู้มาดวงตาไปหุนเฟยทอประกายความรู้สึกยากบรรยายวูบหนึ่งมันกล่าวอย่างเรียบเฉย มาหาข้ามีธุระอันใด ผู้มาอายุรุ่นราวคราวเดียวกับไปหยุนเฟยเส้นผมที่ยาวประบ่าของมันสมควรยาวสลวยแต่ยามนี้กลับยุ่งเหยิงอยู่บ้างใบหน้าคมคายของมันปรากฏร่องรอยความโศกเศร้าอย่างลึกซึ้งและดวงตาของมันยังซุกซ่อนความเกลียดชังเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องเพราะมันได้รับบาดเจ็บใบหน้าจึงซีดเซียวไปเล็กน้อยจะเป็นใครหากไม่ใช่หลี่เฉิงเฟิง หลังจากเข้ามาในห้องมันก็ยืนที่หน้าประตูกล่าวกับไปหยุนเฟย จอมยุทธไปโจรที่ท่านนำกลับมามันฟื้นแล้วพวกเราสอบปากคำได้ความว่าพวกมันมาจากค่ายไม้ดำบนภูไม้ดำยังมีพวกมันอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนอยู่ที่ป่าละเมาะด้านตะวันตกของหมู่บ้าน หากพวกมันทราบเรื่องจะต้องบุกจู่โจมหมู่บ้านเราเป็นแน่ผู้ใหญ่บ้านให้ข้ามาถามท่านว่ามีหนทางใด ไปหยุนเฟยนิ่งงันไปมันไม่ได้คาดคิดว่ายังมีพวกโจรหลงเหลืออีกทั้งยังมีมากกว่ายี่สิบคนด้วยซ้ำ พวกมันเข้มแข็งหรือไม่ ไปหยุนเฟยถามหลังจากขบคิดชั่วครู่ โจรนั้นกล่าวว่าหัวหน้าหอจงที่นำพวกมันมาเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณระดับปลายด่านนวกวิญญาณ กล่าวถึงตรงนี้หลี่เฉิงเฟิงดูเหมือนหวาดกลัวอยู่บ้าง เจ้ารู้เรื่องผู้ฝึกปรือวิญญาณ ดูจากท่าทางของมัน เห็นได้ชัดว่ามันทราบความน่ากลัวของผู้ฝึกปรือวิญญาณ ข้าทราบ มันยังบอกอีกว่าหัวหน้าโจรแห่งค่ายไม้ดำเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณระดับกลางด่านวีรชนวิญญาณมีพลังมหาศาลสามารถยกกระถางเหล็กบดศิลา แม้กระทั่งฉีกกระชากสัตว์ร้ายทั้งเป็นรองหัวหน้าค่ายอยู่ระดับปลายด่านปัจเจกวิญญาณและหัวหน้าหอทั้งสี่ภายใต้พวกมันล้วนแต่เป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณเช่นกันหัวหน้าหอจงที่อยู่นอกหมู่บ้านนั้นก็คือหนึ่งในพวกมันทั้งสี่ กล่าวถึงจุดนี้ดวงตาหลี่เฉิงเฟิงทอประกายความเกลียดชังอย่างล้ำลึก อีกทั้งหัวหน้าหอจงนั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรที่บุกมาฆ่าล้างหมู่บ้านเดิมและทำลายครอบครัวของข้า ไปหยุนเฟยครุ่นคิดหมกมุ่นอยู่บ้างมันไม่คิดว่ากลุ่มโจรจะเข้มแข็งปานนี้โชคดีที่มันไม่โง่พอจะบุกเข้าปะทะพวกโจรซึ่งหน้า ยามนี้แม้แต่กับการกำจัดโจรกลุ่มเล็กๆที่ลงจากภูมามันยังต้องละเอียดรอบคอบถึงที่สุดไฉนผู้ฝึกปรือวิญญาณจึงแพร่หลายนัก อีกทั้งกระทั่งยังมีหัวหน้าหอระดับปลายด่านโนกะวิญญาณอยู่ไม่ไกลออกไปเมื่อเทียบกันแล้วหากสู้กันตัวต่อตัวไปหยุนเฟยยังไม่อาจเอาชัย และยังมีพวกโจรที่ประสบการณ์ต่อสู้โชคโชนอีกกระนั้นมันยังมีสิ่งของที่ผ่านการอัปเกรดอยู่ ดังนั้นใครจะได้ชัยยังต้องลองต่อสู้กันดู จอมยุทธไปท่าน ก็เป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณกระมัง ท่านรับมือกลุ่มโจรที่นอกหมู่บ้านได้หรือไม่ หลี่เฉิงเฟิงถามอย่างร้อนรน หลังจากเหตุการณ์แล้วทุกคนล้วนฝากชีวิตไว้กับชายหนุ่มลึกลับนี้มันไม่อาจจินตนาการได้จริงๆว่าเมื่อกลุ่มโจรชั่วช้าสามัญนี้บุกเข้าหมู่บ้านได้จะสยดสยองเพียงใด มันไม่อาจแบกรับการต้องสูญเสียคนที่รักได้อีกแล้ว ไปหยุนเฟยเงยหน้าขึ้นมองแต่ก็ไม่ตอบคำถามมันดวงตามันเป็นประกายแวววาวราวกับตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เจ้าต้องการแก้แค้นด้วยมือตนเองหรือไม่ เจ้าต้องการปกป้องคนสำคัญด้วยกำลังตนเองหรือไม่ ว่ากระไร คำพูดเหล่านี้ไปหยุนเฟยกล่าวหลังจากเงียบงันเนิ่นนานหลี่เฉิงเฟิงที่นิ่งงันพลันสั่นสะระกิ่งไปทั้งร่างมันถามด้วยท่าทีตื่นเต้นยินดีประหลาดใจและคาดหวัง ท่านบอกว่า ไปหยุนเฟยพยักหน้ากล่าว พลังวิญญาณของเจ้าตื่นขึ้นแล้วข้าสามารถสอนวิธีฝึกปรือวิญญาณให้เจ้ากลายเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณที่แท้จริง ลี่เฉิงเฟิงคุกเข่าโครมเบื้องหน้าไปหยุนเฟยเตรียมจะโขกศีรษะให้ กระนั้นเมื่อมันก้มตัวลงก็ต้องชะงักเป็นไปหยุนเฟยรีบพุ่งมาหยุดยั้งการโขกศีรษะมันเอาไว้ ข้าไม่ได้กล่าวว่าจะรับเจ้าเป็นศิษย์เจ้าไม่จำเป็นต้องคำนับข้าไม่อาจรับได้ข้าเพียงสอนวิธีฝึกปรือเพราะอาจต้องพึ่งพาพลังของเจ้าในการต่อสู้ที่จะมาถึงอีกอย่าง ข้าเข้าใจความรู้สึกเจ้าดีดังนั้นจึงยื่นมือช่วยเหลือเล็กน้อยไม่ได้ลำบากกินแรงอันใด ไปหยุนเฟยสะบัดข้อมือม้วนคัมภีร์สีเทาก็ปรากฏอยู่ในมือมันส่งให้หลี่เฉิงเฟิงและกล่าว ยามนี้เจ้าสัมผัสถึงพลังอันแปลกพิเศษในร่างได้กระมัง นั่นคือพลังวิญญาณถ่ายเทพลังวิญญาณเข้าสู่ม้วนคัมภีร์นี้แล้วเจ้าจะสามารถเรียนรู้วิธีควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อของด่านนัวกวิญญาณ ม้วนคัมภีร์นี้ยังคงมีประโยชน์ต่อข้าอย่างยิ่งดังนั้นข้าไม่อาจมอบให้เจ้าได้ให้เจ้านำมาคืนข้าในวันพรุ่งนี้ เมื่อดูเห็นท่าทีของหลี่เฉิงเฟิงไปหยุนเฟยครุ่นคิดชั่วขณะจึงกล่าวต่อ เจ้าไปบอกชาวบ้านให้นำศพพวกโจรไปกองรวมกันหน้าหมู่บ้านข้าคิดว่า อาจสามารถหยุดพวกมันไม่ให้บุกเข้ามาคืนนี้ได้พรุ่งนี้หากเจ้ามีความเข้าใจการใช้พลังวิญญาณ พวกเราสองคนจะต่อสู้กับพวกมันร่วมกันแต่หากมันบุกมาคืนนี้ข้าก็ไม่มีทางเลือกได้แต่สู้กับพวกมันสุดกำลัง ดวงจันทร์สุกสว่างแขวนอยู่กลางท้องฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวในป่าละเมาะกองไฟหลายกองทยอยมอดดับหัวหน้าหอจงกล่าวด้วยท่าทีเคร่งขรึมขณะจับจ้องกองไฟเบื้องหน้า ถังกุยยังไม่กลับมาอีก หรือจะเกิดเหตุไม่คาดคิดใดขึ้น พลันได้ยินเสียงฝีเท้ามานี่เป็นผู้ที่ถูกส่งไปสืบข่าวกลับมาหัวหน้าหอจงเงยหน้ามองมันไม่รอให้ถูกถามก็กล่าวเสียงสั่นด้วยท่าทีหวาดกลัวอยู่บนหลังม้า ตายแล้ว พวกมันตายแล้ว ถังกุยและเหล่าพี่น้องล้วนตายหมดแล้ว คำพูดที่มันตะโกนออกมาปลุกทุกคนตื่นขึ้นอย่างงุนงงพวกมันทยอยรุมล้อมเข้ามาคนผู้นั้นสูดลมหายใจและกล่าวต่อ ศพของถังกุยกับพวกถูกกองสุมไว้หน้าหมู่บ้านพวกมัน พวกมันล้วนตายหมดแล้ว บัดนี้ทุกคนจึงเข้าใจกระจ่างพวกมันตื่นตระหนกแล้ว เจ้าว่ากระไร ทั้งสิบกว่าคนล้วนตายหมดแล้ว เจ้าดูผิดหรือไม่ ถังกุยไม่ใช่คนอ่อนแอคนทั่วไปล้วนไม่ใช่คู่มือของมัน ทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อม ไปชมดูหมู่บ้านนั้นกันหากเป็นจริงก็ฆ่าล้างพวกมันล้างแค้นให้ถังกุยและพี่น้อง อย่าตระหนกอาจมียอดฝีมืออยู่ที่นั่น ล้วนหุบปากให้แก่ข้า หัวหน้าหอจงตะโกนสั่งอย่างเดือดดาลเมื่อเห็นทุกผู้คนล้วนสับสนวุ่นวายสีหน้ามันบึ้งตึงยิ่งทันทีที่มันตะโกนป่าละเมาะก็ตกอยู่ในความเงียบงัน หัวหน้าหอจงมองไปยังผู้ที่ถูกส่งไปสืบข่าวเมื่อครู่ เจ้าแน่ใจว่าเป็นศพพวกมัน มีเหตุการณ์อันใดอีกหรือไม่ เป็นศพพวกมันจริงๆค่ะ ข้าเกรงจะเป็นอันตรายจึงไม่ได้เข้าไปใกล้และไม่กล้าลงมือหุนหันจึงรีบกลับมารายงานท่านหัวหน้าหอก่อน หลังจากฟังจบหัวหน้าหอจงก็ไม่กล่าวอันใด มันก้มศีรษะด้วยท่าทีครุ่นคิด ผู้ที่สามารถฆ่าถังกุยกับพวกทั้งสิบสามคนได้ย่อมไม่ธรรมดาอาจบางที จะเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ เป้าหมายที่มันกองซากศพไว้คืออะไร ยั่วยุพวกเราให้บุกจู่โจมจากนั้นซุ่มโจมตี หรือบางทีขู่ขวัญพวกเราไม่ให้กระทำอันใดหุนหันพลันแล่น ผ่านไปเนิ่นนานมันจึงเงยหน้าขึ้นกวาดตามองทุกผู้คนและกล่าว พวกเราไม่คุ้นเคยกับที่นี่ ดังนั้นหากบุกจู่โจมยามค่ำคืนจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบคืนนี้พวกเราจะพักผ่อนออมแรงรุ่งเช้าพวกเราจะเข็นฆ่าเบิกทางเข้าหมู่บ้าน พวกมันกล้ายั่วยุพวกเราค่ายไม้ดำเราก็จะใช้เลือดล้างหมู่บ้านพวกมัน เนื่องเพราะไปหยุนเฟยไม่ทราบว่าพวกโจรจะบุกเข้ามาเมื่อใด มันไม่กล้านอนหลับจึงนั่งฝึกปรือบนเตียงขณะเดียวกันก็เพ่งสมาธิไปยังสถานการณ์ด้านนอกสำหรับมันการไม่ได้นอนเพียงวันสองวันยังไม่ส่งผลกระทบมากนัก ศัตรูเป็นถึงหัวหน้าหอระดับปลายด่านโนกะวิญญาณพร้อมด้วยสมุนโจรที่โหดเหี้ยมอีกยี่สิบกว่าคนหากมีเพียงไปหยุนเฟยย่อมไม่อาจต่อต้านพวกมันได้ หวังว่าด้วยเวลาหนึ่งคือหลี่เฉิงเฟิงจะบรรลุหลักการใช้พลังวิญญาณและสามารถควบคุมผิวหนังกล้ามเนื้อได้เช่นนั้นแล้วฝั่งมันจะมีผู้ฝึกปรือวิญญาณถึงสองคนและหากร่วมมือกัน พวกมันสมควรเอาชนะได้ ขณะครุ่นคิดไปหยุนเฟยดึงมีดสั้นระดับบวกเก้าออกมาจากแหวนช่องมิติ ข้าไม่อาจใช้พลังวิญญาณมากเกินไปแต่หากข้ามีอาวุธที่มีผลกระทบเพิ่มเติมมากขึ้นสักชิ้นย่อมเพิ่มโอกาสชนะอย่างใหญ่หลวงลองอัปเกรดดูสักครั้งเถอะ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ระดับไอเทม ธรรมดา ระดับการอัปเกรดบวกสิบ พลังโจมตียี่สิบสอง พลังโจมตีเพิ่มเติมยี่สิบเจ็ด ผลกระทบเพิ่มเติมระดับบวกสิบเมื่อจู่โจมมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเชื่องช้าลงเป็นเวลาสิบ วินาที สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณสิบสองแต้ม สำเร็จ ไปหยุนเฟยยินดียิ่ง ลดความเร็วลง ผลเพิ่มเติมที่ไร้กาจนัก เช่นนั้น มาเตรียมต้อนรับศึกแรกในชีวิตข้าเถอะ วันต่อมาเมื่อตะวันฉายแสงไปหยุนเฟยเรียกหาหลี่เฉิงเฟิงมันก็ฝึกปรือทั้งคืนดูจากท่าทางคึกคักเข้มแข็งแสดงว่าการฝึกปรือของมันไปได้ดีไม่น้อยไปหยุนเฟยเอ่ยถาม การฝึกปรือเป็นอย่างไร ลี่เฉิงเฟิงส่งม้วนคัมภีร์คืนอย่างนอบน้อมกล่าวว่า ข้าจดจำเคล็ดวิชาฝึกปรือพลังวิญญาณและการควบคุมร่างกายเบื้องต้นไว้แล้ว หลังจากฝึกฝนทั้งคืนอาการบาดเจ็บบนร่างล้วนหายดีข้ารวบรวมพลังในระดับต้นด่านโนกวินและสามารถควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อระดับพื้นฐานได้แล้ว จากนั้นมันเดินไปยังก้อนหินขนาดอ่างน้ำด้านข้างยกหมัดที่เบ่งพองขึ้นแล้วกระแทกลงอย่างหนักหน่วงท่ามกลางเสียงแตกร้าว ก้อนหินถูกขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันหยิบเศษหินขนาดเท่าไข่ไก่ขึ้นมาบีบโดยแรงฝุ่นผงมากมายก็ร่วงพรูลงสู่พื้น ไปหยุนเฟยอัศจรรย์อยู่บ้างชั่วข้ามคืนไม่เพียงแต่หายจากบาดเจ็บหลี่เฉิงเฟิงยังบรรลุการควบคุมร่างกายระดับพื้นฐานได้นี่นับว่าเกินคาดนัก ไม่เลวด้วยพลังในปัจจุบันพวกโจรทั่วไปล้วนไม่อาจต้านทานเจ้าได้แม้จะขาดประสบการณ์ต่อสู้จริงแต่ด้วยพลังกับความเร็วของเจ้าและสิ่งที่ข้าจะมอบให้เจ้าสมควรจัดการพวกมันได้ไม่ยากเย็น เมื่อคืนพวกมันไม่ได้บุกเข้ามา ดังนั้นหลังรุ่งสางพวกมันต้องบุกเข้ามาแน่ ยามนั้นพวกเรา หลังจากอธิบายทุกอย่างโดยละเอียดไปหยุนเฟยตบไหล่มันด้วยท่าทีเคร่งขรึม ความปลอดภัยของหมู่บ้านนี้ขึ้นอยู่กับการร่วมมือของพวกเรา เช่นนั้นมาร่วมกันต่อสู้ให้สุดกำลังเถอะ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ